ก็คือแอดมินเขามาปรึกษานะครับการที่มี guideline มันดียังไงนะครับก็คือแอดมินเขาบอกว่าเขาจะเตะบอลนะครับแต่ก็คือผมเพิ่งมารู้เลยว่าไม่กี่วันเขาจะเตะบอลจริงๆอะถ้าเขาแจ้งผมมาประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือผมจะวางแผนแผนใหม่ให้นะครับ ก็ผมก็บอกว่าพี่จะเตะบอลนะครับแล้วก็พี่จะมาฝึกขาแบบหนักๆไม่ได้ครับพี่ต้องฝึกแค่แบบแค่กระตุ้นนะครับจริงๆมันจะต้องรู้ล่วงหน้าประมาณสักสองสัปดาห์นะเพราะถ้าเราจะทำกิจกรรมเตะบอลแต่เราไม่ได้ไปเตะบอลแบบ เป็นนักกีฬาอาชีพนะครับเราแค่แบบเตะบอลเป็นทำกิจกรรมงานทีเตะนะครับเราไม่ได้เอาดีด้านฟุตบอลแต่ถ้าจะเอาดีด้านฟุตบอลมันรูปแบบการฝึกมันก็จะต้องอีกรูปแบบผมก็บอกว่าพี่จะต้องเบาเลยนะครับพี่จะไปฝึกให้ fail ทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อไม่ได้นะพี่ต้องฝึกแบบ maintain นะครับแบบกระตุ้นนะครับเขาเรียกแบบก็คือนี่แหละแบบกระตุ้นเอาพูดง่ายๆเข้าใจนะครับก็อย่างเห็นไหมครับท่าแรกแอดมินเขาก็เขาก็ฝึกก็คือกระโดดเชือกนะครับเป็นการ warm ก็มา squat นะครับ squat แบบแค่พอตึงๆนะครับก็จะหมุนไปท่าอื่นทันทีเลยนะครับ ก็ฝึกแค่ฝึกกระตุ้นนะครับ ก็คือผมให้แอดมินเขาใช้ความคิดตัวเองอะผมอธิบายให้ฟังนะครับนี่แอดมินเขาฝึกท่าอะไรท่า dip dip bar เดียวนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอย่างเช่นก็คือนักกีฬา เป้าหมายก็ก็คือการแข่งขันอีกแบบนึงแต่เราทำกิจกรรมเราก็จะเราก็จะไม่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายแค่วันที่สมมุติเราจะรู้ว่าเราจะแข่งฟุตบอลนะครับ อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้เราจะต้องเบานะครับเราห้ามฝึก ฝึกแบบหมดแรงอ่ะคุณห้ามฝึกขาแบบทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อห้ามฝึกแบบ fail อ่ะให้แค่พอตึงๆนะครับ ฝึกขาแค่พอตึงๆดึงข้อฝึกหลังแค่พอตึงๆพอให้รู้สึกว่าเอ้ยมันมันจะเริ่ม fail นะครับเราก็หยุดแค่แค่นั้นนะครับแล้วก็ทีนี้ก็มาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเราจะเติมเราจะไม่ฝึกพวกนั้นแล้วครับเราจะต้องเริ่มเบานะครับเบาก็คือไม่ได้ไปฝึกอะไรแบบขนาดนั้นนะครับฝึกเน้นเน้นแบบว่าใช้พวก anaerobic อะ anaerobic ก็คือก็คือเราฝึกพวกเนี้ย anaerobic anaerobic เดี๋ยวผมค่อยค่อยมาขยายความนะครับว่าแอโรบิกกับ anaerobic มันแตกต่างกันยังไงครับเพราะว่า anaerobic มันจะใช้ทั้งไกลโคเจนและออกซิเจนรวมกันในเดียวกันเขาเรียกว่า anaerobic ครับแบบนักกีฬาเขาฝึกกันนะครับแต่ถ้าแอโรบิกก็คือพวกโซนสองที่เรา cardio โซนสองอะไรประมาณนี้ครับ แอดมินเขาก็ ผมก็ให้เขาใช้ความคิดเป็นของตัวเองนะครับว่า พี่จะฝึกยังไงก็ได้แต่ว่าก็คือก็คือเราเป็นคนธรรมดาไม่ใช่นักฟุตบอลแต่ถ้าเป็นนักฟุตบอลมันจะต้องมีฝึกฝึกอีกรูปแบบหนึ่งพวก agility พวกวิ่ง sprint พวกฝึกแรงระเบิดอ่ะอ่าเดี๋ยวผมค่อยมาที่อธิบายความหมายนะครับนี่ก็มาท่าวิดพื้นนะครับเห็นไหมครับแอดมินเขาจะสลับเป็นฐานฐานนะครับท่านี้ปุ๊บไม่ fail กระตุ้นกระตุ้นไปเรื่อยนะครับ ก็คือผมจะต้องรู้ล่วงหน้าประมาณสักสองอาทิตย์แต่ผมถึงจะวางโปรแกรมได้ครับแต่ถ้าจะเอาดีด้านฟุตบอล detail การฝึกมันก็จะอีกแบบนึง แต่พื้นฐานเดียวกัน พื้นฐานเดียวกันครับนี่ก็คือมาก็คือฝึกแกนกลางลูกกิ้งนะครับลูกกิ้งลูกกิ้ง เดี๋ยวถ้าผมจะปั้นเดี๋ยวผมจะปั้นนักฟุตบอลปั้นคนที่ว่าธรรมดานะครับเป้าหมายผมที่อยากเล่นก็คืออยาก เล่นในการ perform ในการแข่งขันนะเหมือนกับแข่งขันนะฟุตบอลลีกอะไรแบบนี้เสาร์อาทิตย์แบบคนธรรมดานะครับเอามาปั้นว่าคุณจะต้องผ่านก็คือ period แรกนะครับ การฝึกอกหลังขาแบบทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อแต่ผมจะบอกนะครับว่าคุณจะต้องบอกว่าคุณจะแข่งบอลแข่งบอลลีกวันก็คือเดือนไหนอะไรประมาณนี้ผมจะต้องวางแผนนะครับว่าคุณจะต้องเพิ่มขนาดเซลล์กล้ามเนื้อก่อนนะครับเพราะว่าอย่างคนธรรมดาพวกเราเราไม่มีพื้นฐานนะครับไม่มีพื้นฐานนะครับเราต้อง ฝึกพื้นฐานปูพื้นฐานการสร้างกล้ามเนื้อครับเพิ่ม muscle mass ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์เนี้ยรอดูแล้วครับ